สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับอ้อยนะคะ ในช่องที่ดินสวยคนอุทัยนะคะ วันนี้อ้อยจะพามาดูที่ดินแปลงใหญ่อีกหนึ่งแปลงนะคะ เนื้อที่ 34 ไร่ 3 งาน 54 ตารางวานะคะ แต่แบ่งขายนะคะ ทั้งหมด 3 แปลงนะ แปลงละ 10 ไร่ถึง 12 ไร่นะคะ ในราคาไร่ละ 150,000 บาทนะคะ แปลงนี้นะคะจะอยู่ใกล้แหล่งชุมชนนะคะ ติดถนนคอนกรีตมีไฟฟ้า มีประปา มีเพื่อนบ้านนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมในแปลงที่ดินกันค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ด้านหน้าแปลงที่ดินนะคะ แปลงนี้จะอยู่ที่ 34 ไร่ 3 งาน 54 ตารางวานะคะ ตรงด้านหน้าที่เป็นถนนคอนกรีตนี่คือทางทิศไหนนะคะลุง
ทิศใต้
ตรงนี้คือทิศใต้นะคะ ที่เป็นติดถนนคอนกรีตนะคะ หน้ากว้างอยู่ที่ประมาณ 210 เมตรนะคะ ที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินแปลงใหญ่นะคะ ตอนนี้คือเจ้าของจะแบ่งขายเป็นล็อกนะคะ ล็อกละ 10 ไร่กว่าๆเนาะ 10 ถึง 12 ไร่นะคะ ไร่ละ 150,000 บาทนะคะ จะมีการรังวัดวันที่ 23 เดือนนี้นะคะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ ก็ ลองติดต่อแล้วก็เดี๋ยวลองมาชมดูก่อนได้เลยนะคะ แล้วมาคุยกับเจ้าของได้เลยนะ แปลงเนี้ยด้านหน้าก็จะเป็นที่สูงนะคะ เป็นที่ดอนเนาะ
ครับ
สามารถปลูกบ้านได้แบบนี้เลย แต่บ้านหลังเนี้ยเขาซื้อไปแล้ว
ลุง ขายไปแล้วใช่ไหมอันนี้
ขายไปแล้วถ้าใครจะซื้อก็ขายต่อก็ได้
อันนี้คือเจ้าของที่เลย
ครับครับ
ใช่ค่ะ
เราพามาคุยกับเจ้าของที่เลยวันนี้ อันนี้เขาขายไปแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดทำการขายได้แล้วก็รื้อถอนเนาะ
ใช่
ครับครับครับ
หน้าแปลงมีไฟ
ใช่มีไฟฟ้ามีประปา
มีไฟฟ้ามีประปาอยู่ฝั่งนี้ประปามี
แล้วก็มีเพื่อนบ้านใช่ค่ะ ตรงนี้นะคะจะอยู่ที่ตำบลหนองสระนะคะลุง
เทศบาล
อ๋อเทศบาลหนองสระนะคะ
น้องละ
ใช่หน้ากว้างของแต่ละแปลงก็อยู่ที่ประมาณ60เมตรนะคะลึกลงไปประมาณ200เมตรนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นที่นานะเดี๋ยวอ้อยจะขึ้นภาพมุมสูงให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะเพราะว่ามันลึกมากเนาะ
ครับ
ด้านหน้าเนี่ยสำหรับปลูกบ้านได้เลยของแต่ละแปลง
ปลูกบ้านทำไร่ทำสวน
ใช่ค่ะ
ก็คือ ที่สูงเนี่ยประมาณครึ่งแปลงได้ไหม
อ่า
ได้
ได้เนาะ
ครึ่งกับครึ่งอ่ะ
ที่สูงประมาณครึ่งแปลงอันนี้คือเพื่อนบ้าน
ถ่ายหน้าบ้านเขาอย่าไปถ่ายหน้าบ้านเขาเยอะค่ะ
เป็นบ้าน
เอาแค่เขารั้วๆตรงนี้ก็จะเป็นพวกพวงชมพู ใช่ไหมคะลุง
นี่ต้นไม้ที่มันขึ้นเองครับ
อ๋อขึ้นเอง
ต้นไม้มันขึ้นเนี่ย
ใช่ มันก็จะมีพวกมะละกอบ้าง
ก็มี เมื่อก่อนมันเป็นไร่อยู่แต่นี้
อืม
คนที่เจ้าของที่คือป้าเขาเสียชีวิตนานแล้วก็
อ่า
ไม่ได้ดูแล
ละไป ครับไอ้
มันก็
อืม
สวนมันก็เลย ตายไปเลยต้นไม้มันก็เลยตาย
อ่า
ครับ
อืม
จริงมีเยอะมาก่อนมะม่วงมะพร้าวมีต้นไม้ใหญ่มันก็เลยก็
อันนี้คือการดูแลไม่มีก็คือก็เลยเหมือนโทรมไปเลย
มันเป็น 10 กว่าปีแล้วเหมือนเขา
อ่า
ใช่
ติดเตียงมันเป็น10 กว่าปีอ่ะ
แล้วก็ เขาเช่าเลี้ยงควายด้วย
ตอนนี้เขาเช่าทำนาเลี้ยงควาย
ก็คือเช่าปีต่อปีเนาะ
ปีต่อปีครับ
ต่อปีต่อปี
ตรงนี้นะคะก็จะอยู่ไม่ห่างจากอะไรนะ โรงพยาบาลเอ้ยตรงนี้ไม่มีโรงพยาบาลสิ
ต้องมีก็หนองฉาง
ตรงนี้ก็คือ
ประมาณ 5 โล 6 โล
หนองฉางจะอยู่ใกล้กว่านะคะ จะห่างจากโลตัสหนองฉางอยู่ที่ 9.7 กิโลนะคะ
ประมาณนั้นนะ
เนาะแล้วก็อยู่ห่างจากวัดหนองนกยูงอ่ะ850 เมตร อยู่ห่างจากตัวเมืองอุทัยอยู่ที่ 31 กิโลนะคะด้านหน้าแปลงอะยาวมากเลยนะคะ ตรงนี้สามารถปลูกเป็นพวกต้นไม้ได้ทำสวนได้นะคะ
เปิดรีสอร์ทแล้วสวยเลยที่
ใช่
ใช่ค่ะแหล่งน้ำดีไหมคะลุง
แหล่งน้ำเดือนแหล่งน้ำแล้วเจาะได้เลยเจาะแล้วออกได้เลย
มีบาดาลเนาะเจาะบาดาล
ใช่
นี่เนี่ยเขาเจาะเนี่ยเขาเจาะปั๊บก็เนี่ยเขา
ได้ อ๋อนี่
นี่นี่นี่
เจาะเองเนี่ย
นี่นี่
เขาเจาะพวกภาพนี้ออกดีกว่า
ตรงนี้มีบาดาล
เป็น
อ๋อ
น้ำออกบ่อน้ำตื้นเจาะแต่ดึงไม่แห้ง
บ่อน้ำตื้นเนาะลุงเนาะ บ่อน้ำตื้น อ่า
ก็สามารถดึงทำไร่ทำนาได้
อืม
ครับ
น้ำดีไฟดี
อืม แปลงนี้เป็นอีกแปลงหนึ่งเลยนะคะถ้า ท่านผู้ชมอยากได้ที่พื้นที่แปลงเล็กๆนะคะ อยากได้มาปลูกบ้านทำสวนทำไร่ ก็ลองมาชมได้นะคะ
ใช่ ท้ายแปลงอาจจะขุดสระสักลูกนึง
อ่า
มันมีสระอยู่ลูกนึงนะสระมีสสระลุงเนี่ยตรงนี้แอบที่
ทำนาด้วย ได้
อืม
สระลุง
ด้านหลังใช่ไหมคะด้านหลังจะมีสระหนึ่งลูกนะคะ
ด้านกลางๆ กลางๆเนี่ย
อืม
คือตอนนี้เราเดี๋ยว เรามาเดินหน้าแปลงก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปเดินท้ายแปลงอีกทีหนึ่ง
หน้าแปลง ใช่ค่ะ
ว่ามันมีอะไรบ้าง
คุณลุงคะเส้นนี้สามารถไปไหนได้บ้าง
ไป ทุ่งหลวง
ไปทุ่งหลวง
วัดทุ่งหลวงแล้วก็ไปวัดทุ่งเมืองโพหนองฉาง
อ่า เส้นนี้ไปได้นะคะ
แล้วก็ถ้าเลี้ยวซ้ายไปโรงเรียนน้องสระแล้วก็ไปทับทัน
อ๋อ
เส้นใหญ่ขึ้นถนนใหญ่ทับทัน
ไม่เกี่ยว
ครับเรา มาต่อกันเลยนะครับ
โอ้ไม่เสียบไม่เสียบ
ทางด้านทิศนี้คือด้านทิศ อะไรนะคะลุง
ทิศตะวันออก
ทิศตะวันออก
ตอนออกเนาะ
ทิศตะวันออก
ตรง
ก็คือแค่หลักตรงนู้นอะ
อ่า
มาถึงธงตรงนี้ จะ รางวัด1 ไร่ให้แบ่งให้
เนี่ยแค่เนี่ยเริ่มแค่เนี้ย
อันนี้คือแบ่งขายไปแล้ว
แบ่งขาย
ไล่เนี่ย
ใช่แบ่งขายไปแล้ว
ไอ้แหลมๆมันเป็นแหลมๆที่แหลมๆอยู่
ตรงนี้ก็คือทิศตะวันออกแล้วก็แนวตรงไปนู่นเลย
เดินตรงไปเดินตรงนะตรงไป ที่เหลืองนะธงเหลืองนู้น ดินสมดินอะไรดี
ตรงนี้ด้านหน้าจะเป็นที่สูงเนาะดินเขาเรียกว่าดินอะไรคะลุงเนี่ย
ดินตายขี้เป็ด
ทรายขี้เป็ด เมื่อก่อนคงมีต้นไม้ใหญ่อยู่หลายต้น
มีดิก็เนี่ยเยอะแยะอะไรต่อเนี่ยพอมันตายก็บอกว่าขาย
อืม อ๋อพอตาย
มัน ตายเพราะว่ามันเป็นมะม่วง
อืม
อ๋อ
มันเป็นสวนอยู่
พอตายปุ๊บเราก็
ยืนต้นตาย
พอตายเราก็เหมือนป้าเขาป่วย
ขาย
ครับ
เราก็ไม่มีเงินที่จะดูแลเขาก็เอาแบบต้นไม้ที่มันตายนี่แหละ
ค่ะ
ครับ
เอาไปเลี้ยงดูแลเขาต้อง10 กว่าปีอะผมเอาไปดูแลที่บ้านเนี่ย
อืม อืม
ก็มีลูกหลานเยอะ 16 คนนะเนี่ยที่
อ๋อ
กับผู้จัดการมรดกเขาก็ต้องแบ่งให้อ่ะ
อ๋อ
อ๋อข้างหลังก็ไม่เชิงต่ำมากเนาะ
ใช่ใช่
ก็ไม่ต่ำมากแล้ว มันก็เป็นที่คล้ายๆลาดเฉยๆเนี่ย
อันนี้ ตรงนี้คือโซนด้านหลังนะคะ อุ้ยมีพุ่มไม้อ๋อ
อ่า
ด้านหลังอันนี้ที่
นั่นเลี้ยงควาย
อันนี้ควายครับที่เขาเช่าเลี้ยงอยู่
ว่าครึ่งไงเนี่ย
เออพื้นที่ไม่ได้ต่ำมากนะคะ
อันนี้เหมืองเนี่ยนี่คือว่าเหมือง
ดีเลยอ่ะผมว่าทำสวนดีเลยอ่ะ
ชาวบ้านไปแล้ว โอ้ทำสวนแล้วทำนาได้
เออทำสวนได้
เออ
นิดหน่อยอะไร
โซนนี้น้ำท่วมไหมคะ
สวน ไม่ท่วมหรอกสบายเลย
โซนนี้น้ำไม่ท่วมเนาะ
น้ำท่วมแล้วบ่อบาดาลมี
ปัญหา
ใช่
ด้วย
ไม่
เห็นหนูเห็นมีเขาลูกเล็กๆอันนู้นเขาลูกอะไรเอ่ย
ขับไปทวีอะดิ
อ๋อตรงนู้นคือเขาปัทวีเหรอ
ใช่
ใช่เนาะ
ใช่
อ้าวมันไม่แหลมหรอหรือลูกนั้นนะที่แหลมมาแต่เราไม่เห็น
ลองดูไกลอะดิ
อ๋อ
อืม
หรือมันเขาท่าชะอมวะ
เออมีหนูก็ว่าแปลกๆเขาท่าจะอมไหม
นั่นแหละ
ไม่เป็นไรดูทิศทาง
ไม่เป็นไรดูไกลไม่เราก็ไม่เคยมอง่ดู
ใช
เออ
อันนี้คือโซนด้านหลังนะคะ คือไปตรงธงเหลืองนู่นเลยใช่ไหมคะ
ต้องเหลืองตัดของให้คนนั้นไปนู่นถ้าไปสุดนู่น
ของเราอ่ะ ของเราคือข้าวที่กำลังต้นเล็กๆบ้างเถอะของ
ใช่
จ้าข้าวต้นเล็ก
คนอื่น
เดี๋ยว
ใช่โน่นต้นไม้นู่นน่ะนู่นน่ะสุด
เดี๋ยวท่านผู้ชมที่ดูภาพมุมสูงอ่ะให้ดูบริเวณเข้า
ต้นไม้นู่นน่ะ เข้าไป
ที่มันเล็กๆกับเขาอะเนาะ
ต่ำกว่า
อ่าใช่ของเราเป็น
อ่า
เขานะ
ข้าวต่ำกว่าเขา
แล้วต้นไม้น่ะสุดอะ
อืม
วิวดีบรรยากาศดีนะคะ เพราะลงมาจริงๆแล้ว
เอาดีก็ช่วงนั้นมันนกนะปลาคาบเดียนหมดอย่างว่า
อืมเนาะ เออ
มันไม่ใช่ดินดานเนาะ
ไม่ใช่ดินดาน
ไม่ใช่ไม่ได้ดินดาน
ไม่ใช่ดินดาน
แต่เพราะว่าเราอ่ะไม่ได้ทำอะไร
ไม่ใช่
เพราะว่าเราเลี้ยงควายอย่างเดียวมันเลยดู
ดินมันแน่น ดิ
ใช่เลยดินดู
น่า
นหน้าดินมันจะ
เลยแน่นโซนนี้เลยแน่น
หน้าดินมันจะแข็ง
แต่พอไปดูตรงโซนที่นาดินเขาก็ดี
อ่า
เพราะว่าดูข้าวด้านข้างที่เขาปลูก
โอ้ยดี
ดีเป็นดินดีนะคะ
ก็น่าดูนาข้างๆเลย นี่
แปลงนี้นะคะ
ข้าวงามอ่ะตรงนู่นนะข้าวงาม
งามทั้งนั้นแหละ
แปลงนี้ท่านใดที่แบบสนใจอยากได้แบ่งเป็นแปลงเล็กๆนะคะ ลอง
ทำได้หลายอย่าง
มาชมดูนะคะ
ทำนาทำสวน
อ่า อาจจะตกที่8 ไร่9 ไร่10 ไร่11 ไร่อยู่ประมาณนี้แหละถั่วเฉลี่ย
อ่า
ถ้ามาไวก็เราเลือกได้นะเราสามารถกำหนด
ใช่ใช่
อ่า
ไร่ได้
อ่า
ใกล้เคียงแต่ถ้ามาหลังจาก23แล้วอ่ะ
ต้องกำหนด
เรา
แปลงไปแล้ว
รังวัดไว้เลยประมาณ
10 กว่าไร่
11 ไร่12 ไร่ประมาณนะ
อ่า
ประมาณนี้เลย
ครับ
3แปลงแต่ถ้าจะซื้อ2แปลง3แปลงก็ไม่ได้โอเคติดกันเลยก็
จ้ะ
หรือจะซื้อหมดเลยก็ได้
ได้
ซื้อหมดก็ยกแป่ลงไปเลย3
ใช
ใช่ก็ราคาก็คุยกับลุงเอาเลย
แปลงแต่ ก็คุย
ตอนนี้ลุงบอกไว้ที่ไร่ละ150,000 บาทนะคะใช่
แต่ 50,000
ก็ลองมา ชมแล้วก็ลองมาคุย
มันอยู่ที่
กับคุณลุงได้อีกทีนึง ลองมาชมแปลงที่ดินก่อนได้นะคะ
มาดูกันถ้าอยากได้คุยกันได้อยู่แล้ว
ใช่
อ่าซื้อเหมา
ถ้าซื้อแปลงเดียว2แปลงมาคุยกันค่าใช้จ่ายมันมีอยู่
ลดได้ เอาคุย ใช่ใช่ใช่
อันนี้เราใครจะออกอย่างไงหรือใครยังไงก็คุยกัน แต่ว่า
โอเค
ท่านใดนะคะที่สนใจจะมาชมแปลงที่ดินของเรานะคะ ติดต่อมาได้ที่เบอร์ 083 นะคะ 8795040 นะคะ หรือทัก ID Line มาที่ 0838795040 นะคะ หรือบอกกับทาง เจ้าของที่ดินได้เลยนะคะ ว่ามาจากเพจที่ดินสวยคนอุทัยนะคะ เดี๋ยวอ้อยจะขึ้นเบอร์ให้อีกทีหนึ่งนะคะ ตรงหน้าจอนะคะ ฝากกดติดตามช่องที่ดินสวยคนอุทัยด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ